ยืนยันคำเดิมครับทีมตกชั้นไม่มีใครอยากมาเล่นแชมเปี้ยนชิพครับ
ผมไงพี่
อุ้ย ปล่อยกันนะเว้ย
เฮ้ยโอ้โห รอเฮียอะไรล่ะวัยรุ่นใน
วิ่งไล่ขอบวงแต่จริงๆเขาอยู่อีกด้านหนึ่งก็เลยยิงหลังมาให้ก่อนนะฟุกกี้เปิดมาเป็นวาวที่ร่วงลงไปรูต่อจังหวะนี้ฟุกกี้ยังไม่สามารถซ้ำได้ครับ
อุ้ย คมจัดนะตรงนี้ฮะ first shot เข้าตลอดเลยตรงนี้ฟุกกี้ครับเก็บด้านวาไปแล้วฟุกกี้ปาระเบิดใส่ออนไซด์น็อกไปอีกหนึ่งเหลือพูฟคนสุดท้ายพูฟเขารู้ตำแหน่งด้วยเขารู้ตำแหน่งด้วยแล้วปาระเบิดขึ้นมาแบบนี้กินเด็กเทพขึ้นมาปาใส่หัวก็ให้เรียบร้อยแชมป์ในเกมสุดท้ายครับ
โอ้โห
Purple Esports ครับผม12 kill ฟุกกี้นี่ถือว่าเสกไก่นะตัวเมื่อกี้นี่คือเขาเลยนะยิงคมๆปาระเบิดแบบเฉียบๆ
ใช่ฮะคือแบบว่าไล่ตามไปเก็บหลังก่อนให้ตัวแรกนะครับผมและหลังจากนั้นคือไล่กดอีก2คน
ถูกต้อง ใช่ ถูกต้องฮะ
และในจังหวะนั้นแหละครับให้เพื่อนรีบอ้อมไปและก็สามารถที่จะรุมปิดไปได้ทีละคนครับผม